นั้นมาลูกไปแจ้งอย่างลูก ไปเขต ไปแจ้งเขต
บอกคอย คือไม่บอก ดอกไม้
ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย 2022 สวัสดีปีใหม่และสวัสดีต้อนรับท่านนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะเข้าสู่งานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย 2022 Tales of Butterfly เรื่องเล่าของผีเสื้อด้วยความยินดียิ่งค่ะ การจัดงานของเรานะคะ วันนี้เป็นวันที่ 10 แล้วนะคะ วันที่ 2 มกราคม 2566 ค่ะยินดีต้อนรับท่านนักท่องเที่ยวทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่งานค่ะ ภายในสวนของเรามีการจัดแสดงพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับ ต่างๆมากมายให้ทุกท่านได้เข้ามาเยี่ยมชมและเพลิดเพลินกับสีสันของหมู่มวลดอกไม้นะคะโดยช่วยกันที่จะดูแลรักษา ดูแล ความสะอาดภายในสวนไม้งามร่วมกันด้วยนะคะ และดูแลชื่นชมดอกไม้ด้วยความทะนุถนอมค่ะ ไม่จับต้องดอกไม้ และไม่เข้าไปในบริเวณสนามหญ้าและแปลงดอกไม้ค่ะ เพื่อที่จะได้คงความสวยงามให้กับท่านนักท่องเที่ยวท่านอื่นได้มาเข้าชมต่อไปด้วยนะคะ ซึ่งภายในสวนไม้งามริมน้ำกกแห่งนี้ค่ะ นอกจากเราจะจัดเฉพาะที่สวนไม้งามริมน้ำกกนี้แล้วนะคะ เรายังกระจายความสุข ของสีสันของมวลดอกไม้ไปยัง 4 อำเภอด้วยกันค่ะ ซึ่งปีนี้ค่ะ เรามีการกระจายไปยังอำเภอเชียงแสน ซึ่งจะอยู่ที่ เรือนประทับในหลวงรัชกาลที่ 9 และสกายวอล์กวัดพระธาตุผาเงาค่ะ เป็น ซึ่งจะทำให้ทุกท่านได้หลงใหลกับเชียงแสนล้านนาล้านศรัทธาเมืองสามแผ่นดินค่ะ และอำเภอขุนตาลค่ะ เรากระจายพื้นที่ไปยังอำเภอขุนตาลด้วยนะคะเยือนสามภูดูมังกรย้อนรอยพญาพิทักษ์ค่ะ ซึ่งการจัดแสดงเราจัดบริเวณที่ศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนตำบลยางทองค่ะ และอำเภอเวียงแก่นค่ะ รักสุดเขตประเทศไทยณผาไดเวียงแก่นนะคะ จะอยู่ที่เกตผาไดซึ่งจะทำให้ทุกท่านนะคะได้ชื่นชมกับความสวยงามของดอกไม้ ซึ่งจะทำให้ทุกคู่รักหวานชื่นแบบสุดเขตประเทศไทยค่ะ และที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งอีกหนึ่งอำเภอนะคะชวนชมดอกบัวงามทานตะวันบานที่เวียงเชียงรุ้งณบริเวณหนองบัวแดงและหนองมนตำบลป่าซางและบริเวณพิพิธภัณฑ์หลวงปู่หาน บริเวณวัดป่าบ้านเหล่าตำบลทุ่งเกาะอำเภอเวียงเชียงรุ้งด้วยนะคะ ซึ่งการจัดงานของเรานอกจากจัดสวน ไม้งามแห่งนี้นะคะ ไปยังสี่อำเภอดังที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นะคะอำเภอขุนตาลอำเภอเชียงแสนอำเภอเวียงแก่นและอำเภอเวียงเชียงรุ้งค่ะ สำหรับเที่ยงนี้นะคะ ท่านใดที่กำลังมองหา อาหารเที่ยงนะคะ เชิญชวนได้เลยนะคะ เราได้จัดสรรร้านอาหารไว้ให้ทุกท่านนะคะ ได้ สัมผัสกับบรรยากาศร้านอาหารริมน้ำตกนะคะ ซึ่งจะอยู่บริเวณโซนฟู้ดทรัคนะคะเราได้มีร้านอาหารที่มาร่วมกับเรา วันนี้จะมีกอนคาเฟ่เบเกอรี่ ร้านแปรคือพิซซ่า ร้าน BCG นากาเบลโรสนะคะบะหมี่เกี๊ยวน้ำเงี้ยวและบะหมี่ท้ายสวนที่เราได้มีบริการให้กับทุกท่าน และนอกจากนี้บริเวณขวางวัฒนธรรมล้านนาทุกท่านจะได้ ลิ้มลองรสชาติของพี่น้องชาติพันธุ์ด้วยนะคะ ซึ่งได้มีการจัดแสดงเดินวิถีชาติพันธุ์ และมีการจัดแสดง ร้านค้าอาหารผลิตภัณฑ์ต่างๆ ด้วยนะคะ ประชาสัมพันธ์ไปยังคุณสิทธิชัยซื่อสัตย์ค่ะ คุณสิทธิชัยซื่อสัตย์คุณออสนะคะ ตอนนี้ญาติรอพบอยู่ที่กองในการงานมหกรรมไม้ดอกเส้นเชียงรายค่ะ ประชาสัมพันธ์ไปยังคุณสิทธิชัยซื่อสัตย์คุณออสนะคะ ตอนนี้ญาติรอพบอยู่ที่กองในการงานมหกรรมไม้ดอกเส้นเชียงรายภายในสวนไม้งามริมน้ำกกค่ะ หากได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ สามารถติดต่อพบญาติได้ที่กองในการค่ะ ใกล้กับประตูทางเข้าสวนค่ะ คุณสิทธิชัยซื่อสัตย์คุณออนนะคะ ตอนนี้ญาติเราพบอยู่ที่กองในการงานมหกรรมไม้ดอกเส้นเชียงรายภายในสวนไม้งามริมน้ำกกค่ะ สำหรับท่านใดที่พาสัตว์